มาเนอะมาเนอกินปิ้งหมานำกันเนอะย็นรอข้าวมาแกข่าวจำเป็นคักสบายดีเอฟซีเนาะมืนอนี่าม,มาลิดอยู่ทางงอนเนาะแต่เขาก็มีของฝากของต้อนมาเนะปิ้งหมาเพื่อนว่าของแซ่บมากบันนี้ เกียมัขั้นตอนการที่ซอยติ้งมาให้สาวไม่กินแล้วนะติ้งมานะแต่ก่อนเขาก็กินเนาะปิ้งมาเลยแต่ตอนนี้เขาบม่ได้กินแล้วแต่ว่าซื้อมาซื้อสาวใหมา่เพิ่นว่ายากไปสันเพิ่นยังบุทันยุทธเพิ่นยังกินได้อยู่ ใส่มาให้คนจัดตัวน,นี้เป็นพักเจลๆๆใส่ใส่นี้เลยวะชิ้นอะไกัไนเลยี่เป็นพักพักผันเนาะสินหมาจัดการเลย

ืจ้าดน่ะแซ่บสุดยอดกินปิงมากแกมเลาขาวอ <c oughs> เอาก่อนหนึ่งเอาเอาก่อนหนึ่งเอาล้างมานะันอ่ะจ็าเป็นคักเจ้าวันนี้นี่แซ่บเลยแซ่บเนาะเพราะว่าแต่ก้นเรากินนี่เป็นคาประจำเลยแจ่มอ๋อ แต hmm ่มาเจ้าเจ้าก็มักได้เนาะแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่มักแต่ว่าตอนนี้เรามีเครื่องมายื่นําแล้วเราบ่ได้กินนะเออเครื่องค้าเครื่องขายเฮาแต่ก่อนนี่กินโล้บ่ให้เว้าแล้วไปตลาดคอยบ่มีเครื่องอันนใดะครับ้างกินโซ่พวนี้คือสิแซ่บเลยใส่ครับเสแบบบูกว่าตอนนี้ยังแซ่บคือแต่ก่อนบ่เนาะแต่ก่อนนี่สุดยอดเลยไม่กินน้ำลายได้เลเอาก่อนเนาะ คนเคยกินมาได้กินนี่มันยากเลยเนะาะเสียใจสาวซ้ำเนือ้อไอเสียกินเรื่องกินปิ้งมาเนะี่ยเจ็บไปเนี่ยเราเข้ามากินปิ้งมาอะไรก็กินเราเข้าเนะาะไอเสียมันจะบก,กออเอากันเลยแกม้มก็เลยแค่ขาด ยังมาขวตอนเี้ะตอนบางทีดีนะขึ้นกันไหมเี่ยโอ้โหแสบเราเก่งเราขาวชุนหยดว้าลายเลยพี่นี่น้ำวันนี้โดนได้กินอะไรนี่อะไรนะ ครับแม<า>่แซ่บเรา,เ,า,าเราต้ม,มแมน่นต้มเองเราสาเนื้อเนาะม<อ>าจัดข้าวข้าวเอาเลยถืป้าบักครับจับเอาพี่น้องอยู่แขวงใดเนาะบ้านใดเมืองใดหรืออยู่ประเทศใดเนาะ ุซาบ้านใดกินมาลองคอมเมนต์เบื้องในเด้อถ้าต้องการเอากุซานี่ไปนั่งกินมานํากับบอกได้เนาะไปยืดที่สมุติมีคุ้ว่าพาไปกินมาไปเนาะกินมาเนาะของแสบม่ตรงได้เลี้ยงเลยแหละสาวใหม่กับสาวคันเ,เลี้ยงยังได้อนี่กินนี้กินมาก็กินเหล้าขาวหรือกินเบียร์เบียร์ก็ได้เหล้าขาวก็ได้มักแถะมันมักกินมากับเหล้าขาว อเพอราะมันเป็นสุดมันผสมกันอยู่แล้วนะเอา้าฝากกดไลค์กดแชรก์รกดติดตามซ่องของฮารเดนะ้อน